ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆ ในละครสั้นเรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำ หรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ้านเป็นฝันที่รอให้เราเข้าใกล้ ทุกก้าวคือการเลือกเส้นทางของตัวเอง เป้าหมายที่ชัดเจน ทำให้ทุกความพยายามมีค่า ทรัพย์สินย่อมพอกพูนขึ้นได้ เหมือนดังก่อจอมปลวก
เป็นไงบ้างโครงการบ้านแบบนี้
สวยมาก สวยกว่าในโปสเตอร์เยอะเลย
ชอบมันหรือเปล่าล่ะ
ชอบสิเพราะนะฝันอยากมีบ้านแบบนี้สักหลังรถสักคัน แล้วก็มีหมาอีกสองตัวกำลังน่ารักเลย
เดี๋ยวเรามาเก็บเงินซื้อไปกันนะ
เอาสิช่วยกันนะ
ไปกัน เข้าใจมากเลยเนาะ
ขอบคุณนะ
ที่รักสวยปะ สวยปะ
สวยใช่เธอ
เฮ้ยบ้านนี้ที่เรามีแผนจะซื้อกันอ่ะ
ใช่เราก็จะซื้อบ้านหลังนี้กันอ่ะ
อ๋อเหรอเนี่ยกูเธอไม่มีปัญญาซื้อหรอก
เดี๋ยวพวกเราเก็บตังค์ซื้อกันได้
แล้วเรามาแข่งกันปะใครเก็บตังค์ซื้อบ้านได้ก่อน
เราว่าไม่ต้องแข่งกันก็ได้ ใครซื้อได้ก่อนก็แสดงความยินดีกันก็พอ
ใช่
เอาอิ่มแล้วปะ อิ่มยังอ่ะ
เก็บแล้วอ่ะ เดี๋ยวน้องเยอะมาลองหอบแบบได้ไหมอ่ะ
น้องๆจิมินัท
สี่ร้อยแปดสิบบาท
เธอ ลำไยไม่เอาตังค์ทอนเหรอ
ไม่เอาอ่ะเศษตังค์เอาไปเถอะ
เอาเลยรอนะ
น้องคะ ฝากของกลับเลยค่ะ
เอามา
เธอทำอะไรอยู่เหรอ
เขากำลังเริ่มวางแผนเก็บเงินซื้อบ้านอยู่
เธอยังคิดมากกับเรื่องที่มันพูดอีกเหรอ
ก็ไม่เชิงหรอก แต่เขาคิดว่ายังไงพวกเราก็เก็บเงินได้อยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาจะไม่ซื้อของไร้สาระอีกแล้วนะ
งั้นก็จะลดการดื่มลงแล้วกันเป็นนานๆทีกินแล้วกัน
เก่งมาก
สองก็มีสวยอ่ะคู่นี้สวยคู่นี้ก็สวย สวยปะ
สวย ราคามาถึงมากเลยนะคะเนี่ยคู่นี้เป็นเสื้อ limited ผู้เดียวในร้านนั้นต้อง
แพงน่าดูเลยนะมึง
แพงสำหรับมึงไง อันนี้ราคาเท่าไหร่
อ่าคู่นี้จัดโปรโมชั่นอยู่ค่ะลดเหลือแปดพันบาท
ถูกอ่ะถูกมันเดียวก็ได้ ฮัลโหลพี่นะขอตามช้อปปิ้งหน่อย สามหนึ่งเออเนี่ย เป็นแค่ขอบคุณนะพี่อาร์ พี่เอาคู่นี้ค่ะแล้วก็คู่นี้แล้วก็ คู่นี้
ได้เลยค่ะ ค่ะได้แล้วค่ะ
ไปอาวุธค่ะแต่ไม่ขึ้น ดูนี่น่าหลังช่วยหนูหน่อยดิ
ใช่ของเราสวย
ฮัลโหล
ผมเผือกเองครับพี่ ผมขอสายเฮียหมีได้ไหมครับ
อะไรวะพี่หมีไอ้เผือกมันโทรมาอีกแล้วมันขอยืมตังค์
เฮ้ยมึงโทรมาอีกแล้วเหรอวะ หรอ มีอะไรไว้เผือก
ผมขอยืมเงินได้ไหมครับ ผมหมุนเงินไม่ทันจริง
ครั้งที่แล้วยังไม่คืนกูเลยนะเว้ย เท่าไหร่ไว้
ๆสองหมื่นครับเฮีย
อ๋อ เออ โอเค โอเค เดี๋ยวให้มันจัดการให้แล้วกัน
ขอบคุณครับเฮีย
แม่งโทรมายืมตังค์อีกแล้ววะ ทำไงดีวะ
จัดแม่งดิพี่
เออ
เล่นแม่งเลยวะพี่
ใจเย็นเว้ย รอก่อนมันไม่คืนอ่ะ เล่นแม่งดีกว่าวะ
จัดเลย
เหี้ย
ค็อกเทลที่เสียสั่งได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณสวย
วันนี้ที่ไงเชิญกูมาเนี่ย
กูเอาเงินไปลงเว็บที่มึงแนะนำกูมา
เป็นไง ได้ปะ
ได้ดิ เพื่อนจะรวยจะห้าหมื่นละวันนี้กูเลี้ยงเองมึงเรียกเด็กมาเลย
จัดดิ แล้วไอ้ทัดเพื่อนมึงอะ
มันคงหาตังค์ซื้อบ้านอยู่มั้ง
แล้วของกูอะ
น้อง
นี่ค่ะเสีย
ๆผมค่ะ
น้องพี่ฝากหน่อย
แล้วโกดังต้นนี้เป็นไงบ้างวะ ตอนนี้กูกำลังรับลูกค้ารายใหญ่อยู่ ถ้าได้ลูกค้ารายใหญ่เนี้ยกูว่ากูรวยแน่ เฮ้ย เร็วๆนี้ปะ ถ้าได้เร็วเนี้ยขอเราเต็มที่อีกรอบนึงนะ ได้ดิ กูให้เพิ่มหนึ่งวันเลย แล้วเมียมึงเป็นไงบ้างวะ อุ้ย เนี่ยกูลืมเลยว่ะ
เดี๋ยวจะไปแล้วเหรอคะ
โอเคขึ้นไปก่อนนะ
ใช่ค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ โอ๊ยโทรไปมันไม่รับวะ น่าเบื่อว่ะ
เชิญมาเลยครับ อืม
เขาเหนื่อยแล้วนะ
เป็นไรไหนบอกสิ
เรื่องบ้านไง
ทำไมครับ
เราจะเก็บกันได้เหรอมันตั้งสิบล้านเลยนะ
โอ้ยก็ตั้งห้าแสนนะ อีกนิดเดียวเอง เราสองคน
แล้วว่าเราจะทำได้เหรอ
ทำได้ อีกไม่ไกล กลับมา ปลอบใจ
อ๋อค่ะค่ะ คุณเผือกคะคุณต้นมาแล้วค่ะ
เซ็นเท่าไหร่
อืม สิบล้านค่ะ
ไปเรียกมันมาเลย
เชิญทางนี้ค่ะ
เซ็นนั่งก่อนนะ
ไม่เป็นไรผมให้เลยฝากเลย
แต่ว่าคุณจะไม่ทำให้ผม สิบล้าน
สวัสดีครับมีพัสดุมาส่งครับ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วครับ มีพัสดุครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับใช่แม่บ้านที่จ้างมาป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เข้ามาได้เลยนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ตามสบายนะครับ
เสร็จแล้วนะครับเฮีย
ก็ถึงแล้วค่ะ
ที่รักเขาเซ็นสัญญาไปตั้งสิบล้านเราไปซื้อบ้านกันเลยไหม
โอ้ยไอ้พวกนั้นมันเก็บตังค์กันไม่ได้หรอกเขายังอยากได้กระเป๋าอยู่เลย
ที่รักจะเอาอะไรอีกอะ
ก็อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้
ได้เดี๋ยวเขาโอนให้
เฮียแม่งไม่รับ จะขอทำไมวะ เฮ้ยตังกูอยู่ไหน
ผมไม่มีครับเฮีย
ฮะไม่มีเหรอไอ้สัส ชื่อแม่งดิ เฮ้ยมึงทำลูกน้องทำไมวะ ไปไปมาดิ เหี้ยกลับยอดว่ะแง่เหี้ยที่ตังกู
เฮ้ยเธอ เธอเธอเป็นอะไร
มันมาทวงหนี้
แล้วไปทำยังไงมีนี่
เขาไม่เหลืออะไรแล้ว
อยู่แล้วจะอยู่ทำไมวะอุ้ยปล่อย
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
เธอย่าเรียนจะครบแล้ว
เฮ้ย เราสู้ไปด้วยกันนะ
นี่สัญญาบ้านครับ
ไม่ใช่เสร็จแล้วป่ะ
ขอบคุณที่มาซื้อนะครับ ขอให้ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะครับ
เราทำได้แล้วนะ
อิง
อิง
มาแล้วจ้ะแม่จ๋า
ออฟเปิดตัว
อันนี้คือถ่ายเดิมอ่ะ
มึงออฟเปิดเหรอ ชิม ยิ้ม ยิ้ม
อะไรไม่เข้ามันไม่ตรงล็อกด้วย
มันจะหักเลยอะ
ของพ่อทำได้ไหม
มาไอ้เหี้ย
ขอบคุณค่ะที่แบบ
ทำไมทำไม จับ
เอานั่งต่อไปนั่งแล้ว
เออ
เอาใหม่
รถไทยเหลือเมื่อไหร่
ตามนั้นเลยวะ